ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกมดิสมันอย่างเช่นเคย แล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มา ไม่รู้มันจะทำอะไรอ้าฮ่า อ้าโอ้มอเตอร์ไซค์บินได้ ใช่แล้ว วันนี้เราจะมาทำมอเตอร์ไซค์บินได้ ใช่แล้ว ใช่ โอ้มอเตอร์ไซค์บินได้ของเราว้า บินได้โอ้อ้าวมอเตอร์ไซค์มันบินอย่างเดียวคนไม่บินอ่ะก็ช่างมันเถอะ เลยมอเตอร์ไซค์บินได้ โอ้อันนี้มันมอเตอร์ไซค์คว่ำอ่ะ เอาไม่โดนเอาไม่โดน โอ้มอเตอร์ไซค์บินได้จริงๆด้วยอย่าโอ้ หล่นลงมาอย่างสวัสดิภาพอย่าอย่าเฮ้ยเอาไม่เลย speed อย่าไปเลยบินบินสิบิน โอ้ ไม่บินอ่ะ ใช่ตีเลยโอ้โอ้โอ้ มอเตอร์ไซค์บินได้เอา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 มันบินไม่ได้เนี่ย ได้ได้มอเตอร์ไซค์บินได้แล้วโอ้โอ้โอ้เอากลับมาตั้งด้วยว้าวสุดยอดไปเลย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  ปังเอาเลยเจเลยอย่างดีนะครับโอ้ อย่า โอ้โอ้ตั้งด้วยมอเตอร์ไซค์ว้าวถือว่าบินได้ นี่เนี่ยไปเลยตูมเอาบินไหมไม่บินโอ้หัวคว่ำเลย เราจ้า มอเตอร์ไซค์บินได้เอามอเตอร์ไซค์ตกลงไปแล้วไม่มันยังไม่ตกทีนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ จบแล้วไม่มีคำว่าไม่ต้องกดแชร์ด้วยไม่ต้องกดแชร์